เฮ้ยทุกคนตอนนี้มีจำนวนคนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ติดตามช่องพี่วิกนะครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ และกดติดตามพี่วิกทั้ง Facebook Fanpage IG ของพี่วิกด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็กลับมาเข้ามาอีกครั้งเช่นเคยนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดู สี่ ไอเทมต้อนรับวันฮาโลวีนกันนั่นเองคุณผู้ชมเห็นหมวกผมไหมฮะตอนนี้หมวกผมถือว่าเป็นที่สวยงามมากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับพอมีหมวกปุ๊บนะฮะเราก็ต้องมีอุปกรณ์กันนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับเราเลยจัดให้มันอยู่ภายในทีมค่อนข้างจะหลอนมากๆเลยนั่นเองมันจะเป็นไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนั่นเองแล้วก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับโดยที่ผมเนี่ยทำการแยกไว้ทั้งสองฝั่งนะฮะผู้ชมฝั่งละสองอันกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูด้านซ้ายมือกันเลยดีกว่าซึ่งด้านซ้ายมือนี้นะฮะจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกนะฮะแล้วก็ชิ้นที่สองนะฮะแต่ชิ้นที่สองนี่เราต้อง survival สักเล็กน้อยนะฮะซึ่งจริงแล้วการ survival ของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายขนาดนั้น <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอทำการตัดต้นไม้สักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยไม่มีเชื้อเพลิงในการ craft ของนะฮะแล้วก็วัตถุดิบในการ craft ของเลยนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มอุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือดาบบอนนะฮะหรือว่าดาบกระดูกกันนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมอยากนำเสนอมากๆนะฮะผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะนี่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยเว้ยคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับดาบสั้นอะไรประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆนะฮะแต่ว่า texture ของมันนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะครับและอันนี้นะฮะคุณผู้ชมมี attack damage ที่ประมาณหกเลยนั่นเองนะฮะ attack speed ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก เลยนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าโอเคไหม what Oh my god อะไรวะน่ะคุณผู้ชม <laughs> เราทำการ spawn อะไรออกมาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมผมสามารถฆ่ามันได้หรือเปล่าวะฮัลโหลเพื่อนโอ้ เขาบอกว่าเราเนี่ยทำการกด shift คุณผู้ชมแล้วก็ทำการคลิกขวานะฮะเหมือนกับว่าจะมีตัวอะไรเนี่ย spawn ออกมานั่นเองนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลูกน้องเราแน่ๆคุณผู้ชมดูทรงแล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับผีเลยคุณผู้ชมเฮ้ยมันล่องลอยได้นะฮะอารมณ์เหมือนกับผีไทยบ้านเราเลยนั่นเองนะฮะนี่คืออุปกรณ์ชิ้นแรกฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่สองกันบ้างดีกว่านะฮะซึ่งชิ้นที่สองนี้นะครับเราจะใช้ในส่วนเจ้าตัวบล็อก obsidian นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะใช้บล็อกที่ค่อนข้างจะแปลกเล็กน้อยนะฮะใครที่เพิ่งกลับมาเล่นอาจจะงงๆสักเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะมีเจ้าตัว glowstone ด้วยนั่นเองนะฮะ glowstone วางไว้ตรงกลางนะฮะแล้วก็ obsidian วางไว้ซ้ายขวานะครับนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่า texture pack ของเขาเนี่ยถือว่าจะสวยงามนะฮะแล้วก็แปลกแหวกแนวมากกว่าตัวอื่นเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าดาบมันก็ถือว่ามีอะไรที่รุนแรงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเราลองกด shift ได้ไหมคุณผู้ชม shift แล้วคลิกขวาโอ้อะไรวะน่ะคุณผู้ชมมันมี particle โอ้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 ผมเจอ เอ ไอ หนึ่งตัวที่เข้ามาจะ พี วี พี กับผม อู้อารมณ์เหมือนกับว่าเราปล่อยลูกไฟได้อ่าคิดสภาพว่ามันเป็นลูกไฟแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมพอเราทำการกด shift นะฮะแล้วก็ทำการคลิกขวาไปนะฮะก็จะเป็นในรูปไฟรูปแบบนี้นะฮะหลายคนจะสงสัยนะฮะว่าพวกม็อบเนี่ยหายไปไหนใช่ไหมคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราปรับอยู่ในโหมดปลอดภัยนั่นเองนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รีวิวอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับสวัสดีแกะดำนี่แน่ เลยเลย I am sorry นี่แน่เดี๋ยวกันนะมันไปนู่นว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะนี่แน่โอเคโดนไปหนึ่งดอกดิเป็นไงร้อนลนดิโอเคฮะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะฮะคุณผู้ชมที่มีความพิเศษมากๆเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมซึ่งตัวที่สามของเรานะฮะคุณผู้ชมมันจะอยู่ใกล้กับตัวที่สี่เลยนะฮะแต่ว่าอันนี้นะผมทำการดึงตัวนี้มาก่อนละกันนะฮะอันนี้ก็เกี่ยวในเรื่องของกระดูกด้วยนั่นเองนะฮะแต่ว่าจะใช้หนังนะฮะคุณผู้ชมทำการคราฟกันนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม texture ของเขาเนี่ยอารมณ์เหมือนกับหอกเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแท่งๆในรูปแบบนี้นะฮะ แต่ texture ของมันเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมอารมณ์มันมันก็เหมือนกับไม้กระทานะคุณผู้ชมถ้าเกิดเรามองในอีกมุมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราลองกด shift แล้วก็ทำการคลิกขวาดูโอ้ อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเราสามารถขี่ได้ด้วยคุณผู้ชมโอ้ my god แต่ดูเหมือนกับว่ามันกำลังติดอะไรบางอย่าง <laughs> มาเรากำลังติดอะไรบางอย่างคุณผู้ชม โอเค เอ้ยมาด้านนี้ได้นะฮะว้าไปได้ปะคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมดูทรงแล้วผมคิดว่าม้าเราน่าจะตัวใหญ่มากๆเลยนะ แต่ว่ามีม้าในรูปแบบนี้ก็โอเคนะคุณผู้ชม ซึ่งตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม โอ้ สามารถทำการใส่ของเข้าไปข้างในได้นะฮะ รู้สึกว่าน่าจะใส่ไม่ได้ละคุณผู้ชม เพียงแค่ว่าให้มันเห็นช่อง inventory ของม้าเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นะครับจะมี damage อยู่ที่ประมาณหนึ่ง attack damage เลยนั่นเองนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ปูมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดประสิทธิภาพของเขาเนี่ยคือเราสามารถทำการเสกม้ากระดูกออกมาได้นั่นเองนะครับ ตัวที่สองเรานะฮะก็จะมีสี่ attack damage นะฮะสรุปก็คือสู้ตัวแรกไม่ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมว่าตัวแรกเนี่ยมีตั้งหก attack damage เลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันดีกว่าฮะคุณผู้ชม ตัวสุดท้ายนี้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวกินวัตถุดิบมากๆเลยนะฮะว่าเราจะต้องใช้กระจกสี่ชิ้นนะฮะแล้วก็มีบล็อก redstone นะครับแล้วก็มีบล็อกขาวนะฮะแล้วก็มี netherite ด้วยนั่นเองนะครับไหนดูสิคุณผู้ชม <laughs> อารมณ์เหมือนกับเข็มฉีดยาโอ้ยนี่ไม่ใช่เข็มฉีดยาธรรมดานะฮะคุณผู้ชมเป็นโคตรเข็มฉีดยาเลยนั่นเองนะฮะเพราะมันใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมมี attack damage นะฮะอยู่ที่ประมาณห้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด shift แล้วก็คลิกขวาดูนะฮะมีอะไรไหมคุณผู้ชมไม่มีเหรอโอ้ มี particle ขึ้นมาเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันคืออะไรวะน่ะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยผมคิดว่า particle มันสวยงามมากอะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปหาม็อบของเรากันดีกว่าฮะคุณผู้ชม <laughs> ผมจำได้คุณผู้ชมว่าม็อบมันอยู่แถวๆนี้นะฮะสวัสดีสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของเรานะฮะไหนเราหรอทำการทดสอบนายได้ไหมโดยทำการจะฉีดยานายอ่า อารมณ์เหมือนกับว่าผมทำการฉีดพิษให้กับพวกสัตว์อะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะตัวแรกผ่านไปนะฮะและตัวที่สองก็กำลังจะผ่านไปโอ้ร้อนลนดิร้อนลนดิ ร้อนรนดิโอเค เอ้ยก็ได้อยู่นะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีโอ้อะไรหนักคุณผู้ชม รู้สึกว่าเราจะเจอโอ้บล็อก mega เหรอคุณผู้ชมแสดงว่าเราน่าจะอยู่ใกล้กับประตู Nether แน่ๆเลยนะครับผมชอบ particle มันมากๆนะคุณผู้ชมนี่ผมพูดตรงๆเลยนะฮะซึ่งตัวนี้นะฮะก็จะมี Attack อยู่ที่ประมาณ ห้า เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่ที่แน่ๆฮะคุณผู้ชมยังไงก็สู้ตัวแรกของเราไม่ได้ ถ้าเกิดให้ผมเรียงนะคุณผู้ชมผมคิดว่าตัว หนึ่ง แล้วก็มาตัวสามนะฮะแล้วก็มาตัวสี่นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว หนึ่ง สาม แล้วก็ สอง สี่ ก็ได้นะฮะแต่ว่าตัวที่สองเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆเลยเพราะว่าเรามีสัตว์โครงกระดูกด้วยนั่นเองนะครับมาถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชมที่ผมเนี่ยจะนำการเปิดโหมดปลอดภัยออกไปนะฮะแล้วก็จะเปิดเป็นโหมด hardcore เลยนั่นเองนะฮะมาคุณผู้ชม hard ระดับนี้นะฮะดูสิคุณผู้ชมว่าม็อบตัวไหนมันจะมากล้าสู้กับเรานะฮะเรามีอุปกรณ์มหาประลัยต้อนรับวันฮาโลวีนในรูปแบบนี้ โอ้สวัสดีเจ้าแกะน้อยนายอยู่กับพวกนี้นายไม่กลัวเหรอฮะนี่แน่ โอ้ หนึ่งทีไม่ตายโอ้เดี๋ยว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 คุณผู้ชมเดี๋ยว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 นี่แน่นี่แน่คิดว่าสู้ได้เหรอนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยผมว่ามันสู้ได้ว่ะคุณผู้ชมดูทรงแล้วถ้าเกิดเราไม่มีชุดในรูปแบบนี้นะฮะมันจะมีอะไรที่เราสามารถสู้กับพวกมันได้อีกวะคุณผู้ชมคลิกขวาอย่างเงี้ยเออได้อยู่คุณผู้ชมระยะไกลใช่ไหมคิดว่าสู้ไม่ได้ใช่ปะล่ะนี่แน่ทดสอบแกะไปก่อนเลยคุณผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวเราจะลองออกจากป่านี้ดูนะฮะคุณผู้ชมโดยที่เราจะไม่ตายเลยนั่นเองนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมคิดไว้นะฮะหวังว่ามันน่าจะไม่เป็นในรูปแบบนั้น คือถ้าเกิดมันมีพื้นที่ที่มี area กว้างมากกว่านี้นะผมก็อยากทำการขี่สัตว์โครงกระดูกของเรานะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้น่ะเรายังหาพื้นที่ที่มันโล่งๆในรูปแบบนั้นไม่ได้เลยนะครับระหว่างนี้โอ้ shit Oh my god คุณผู้ชมเห็นเลือดเราไหมฮะ no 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 เราต้องไม่มีวันตายนะฮะพี่วิกเป็นอมตะนะฮะแต่ตอนนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคิดว่าพวกนายจะสู้กับฉันได้เหรอนี่แน่นี่แน่ Oh my god Oh my god ให้ตายเถอะฮะคุณผู้ชมเรามีอุปกรณ์มหาประลัยเลยนะเว้ยคือเราจะมาตายคนดูดูแบบนี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมผมไม่รู้เงินว่าตอนนี้ตัวเกมกำลังเล่นอะไรกับผมอยู่นะฮะแต่ว่ารอบนี้นะผมเอาจริงแล้วคุณผู้ชมเรามีทั้งเข็มเรามีทั้งดาบนะฮะยังไงรอบนี้เราสามารถโจมตีพวกมันได้อย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมขอหาทางออกจากป่าก่อนนะฮะคุณผู้ชม <laughs> คือมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในป่าดิบชื้นมากๆอ่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้นะเราเดินไปไหนนะฮะเราก็เจอแต่ป่านะฮะสวัสดีสัตว์น้อยแสนน่ารักนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้หมาบอกเอาบอกเอาบอกนี่แน่นี่แน่โอ้โหตีไปรัวๆคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่นี่แน่เอาป่ะเออนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคโอเค อย่างน้อยผมก็สู้ได้เว้ยคุณผู้ชมอย่างน้อยผมก็สู้ได้นะฮะถึงมันจะเป็นอุปกรณ์ที่มันก็จะช่วยเหลือเราว้าวเหมือนกับว่าเมื่อกี้ผมได้ speed ก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมเพราะเมื่อกี้เราวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะด้านนี้มีไหมเอ่ยด้านนี้มีไหมเอ่ยอ่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงไปก่อนเลยหนึ่งลูกเอ้ยเดี๋ยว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 หรือว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันเข้ากับพวก monster วะเห็นไหมคุณผู้ชมมันวิ่งเร็วขึ้นนะฮะถ้ากับว่าพอเวลาเราตีไปปุ๊บนะฮะหรือว่าเราใช้งานไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เอฟเฟกต์วิ่งไวด้วยนั่นเองนะฮะเอ้ยดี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 ถือว่าเป็นการวิ่งหนีที่ดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าแต่ว่า เมื่อไหร่ผมจะเจอลานกว้างฮะคุณผู้ชมผมจะได้ทำการ spawn ม้าออกมาแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เมื่อไหร่ผมจะออกจากหลุมสักทีฮะคุณผู้ชมอ่านี่ไงคุณผู้ชมเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว spawn ออกมาเลยลูกรักของป้าป๋าอ้าว What is that มันลงไปอยู่ในดินได้ยังไงวะ <laughs> What อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมอ่า spawn ออกมาใหม่อ่าเออหมูหมูหมูสงสัยอ่ะนี่ไงนี่เนี่ยสงสัยสงสัยมันสงสัยม้าในตัวเราฮะคุณผู้ชมนี่ฮีกับกับฮีกับกับนี่แน่นี่แน่ฮีกับกับนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวก็ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาบ่อเอาบ่อฮะฮะใครจะสู้เหรอใครจะสู้โอ้ย creeper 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 เฮ้ยเฮ้ยฮีกับกับฮีกับนี่แน่นี่แน่อ่ะงงงงโอ้โหเลือดเราก็งงแล้วคุณผู้ชมทำไมอยู่ๆผมก็จะตายไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเรามีม้าก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมทำให้เราเนี่ยวิ่งไวมากๆเลยนะฮะว้าวนี่มันคืออัศวินรัตติกาล <laughs> เฮ้ยใช้ได้อยู่นะชื่อเนี้ยคุณผู้ชมผมก็ชอบนะฮะเดี๋ยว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 เราขี่ม้าทะลุไปนะฮะทะลุไปนะฮะโอเคแล้วก็ทะลุไปนะฮะโว้ มาลานกว้างในรูปแบบนี้ผมคิดว่ายังไงผมก็รอดนะฮะใช่ฮะคุณผู้ชมผมรอดนะฮะแต่ตัวผมไม่รอดนะฮะแวว <laughs> เราเจอ creeper เยอะมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเราตีใครไม่ได้เลยนะว่าเกิดเราตีรอบนี้ผมคิดว่าเราอาจจะตายเลยก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับและเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือสี่ไอเทมมหาประลัยนะฮะต้อนรับวันฮาโลวีนกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมแล้วก็ชอบอุปกรณ์ทั้งสี่อย่างนี้นะฮะเราชอบการรีวิวในรูปแบบนี้ของเรานะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะ คุณผู้ชมผมทำอะไรผิด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage ของเราได้แล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย